เมื่อเบสและโชยพบกันครั้งแรกทั้งคู่เกิดความสัมพันธ์ที่มีเรื่องราวสุดประทับใจเบสเป็นคนที่มีความอ่อนโยนและอบอุ่นเขาเป็นคนที่รักและอาศัยใจใคร่อยู่เสมอในขณะที่โชยเป็นคนที่มีอารมณ์สะเทือนใจมองโลกในแง่ลบบ้างทำให้เขามีความยากลำบากในการรับความรักและความเข้าใจ เขาพบกันในช่วงที่ทั้งคู่กำลังมีปัญหาในความสัมพันธ์กับคนอื่น แต่เมื่อพบกันพวกเขาเข้าใจกันอย่างลึกซึ้งและเห็นภาพมุมมองของกันและกันสองคนนั้นได้เป็นกันเองอย่างแท้จริงความรักของพวกเขาเริ่มต้นด้วยความเข้าใจและความรู้สึกในการเปิดเผยตัวตน แต่ชีวิตไม่ได้เป็นไปตามที่พวกเขาคาดหวังโชยต้องออกไปทำงานต่างประเทศ เป็นระยะเวลานานและเบสก็ต้องอยู่ที่บ้านเพื่อดูแลครอบครัวเมื่อโชยกลับมาเขาพบว่าเบสได้เปลี่ยนไปมากเขาไม่ได้เป็นคนที่อบอุ่นและเข้าใจเหมือนเดิม ทำให้โชยรู้สึกหงุดหงิดและผิดหวัง ความรักที่เคยมีอยู่ก่อนหน้านั้นเริ่มที่จะแสดงออกมาเป็นเรื่องที่ทั้งคู่ไม่สามารถควบคุมได้โชยรู้สึกเจ็บปวด และต้องการจะห่างไกลเบสเพื่อที่จะปกป้องตัวเองจากความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นในขณะเดียวกันเบสรู้สึกว่าเขาได้สูญเสียความสัมพันธ์ที่มีความหมายกับเขาและเขาไม่สามารถยอมรับได้ว่าทั้งหมดนั้นจบลง แม้ว่าจะมีความเจ็บปวดและความเสียใจแต่เบส และโชยก็เข้าใจว่าความรักของพวกเขาเกิดขึ้นด้วยความจริงใจและความใส่ใจอย่างแท้จริงพวกเขาตกลงที่จะเป็นเพื่อนกันอย่างดีและให้ความสนับสนุนกันในทุกๆสิ่งความรักที่เริ่มจากความเข้าใจและความเชื่อมั่นอาจจะไม่ได้เป็นความรักที่สมบูรณ์แบบแต่มันก็เป็นประสบการณ์ที่สำคัญและมีคุณค่าที่ทั้งคู่ได้เรียนรู้จากกันไป เบสและโชยเริ่มพบกันอย่างบ่อยมากขึ้นและเริ่มเป็นเพื่อนกันในทุกๆสิ่ง พวกเขามีความสนใจที่คล้ายคลึงกันในศิลปะและวัฒนธรรม ทำให้พวกเขามีเรื่องที่จะพูดคุยกันมากมายเรื่องราวของเบส และโชยก็ได้กลับมาสนุกสนานอีกครั้งแม้ว่าความรักที่เคยมีอาจจะหายไปแต่มีสิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือมีเพื่อนที่เข้าใจและสนับสนุนอยู่ข้างๆกัน เบสและโชยเข้าใจว่าความรู้สึกของพวกเขาต่อกันมีค่ามากแม้ว่าความรักอาจจะไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้อีกต่อไปแต่ความเข้าใจและความเคารพต่อกันยังคงอยู่เขากลับมาเป็นเพื่อนที่ดีกันอีกครั้งและเรียนรู้จากกันว่าความรักไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันเสมอไปบางครั้งมันก็อาจจะหายไปแต่ความเข้าใจและความเคารพที่เรามีต่อกันจะอยู่เสมอไปในใจและจิตใจของเรา เบสและโชยเริ่มพบกันอย่างบ่อยมากขึ้น และเริ่มเป็นเพื่อนกันในทุกๆสิ่ง พวกเขามีความสนใจที่คล้ายคลึงกันในศิลปะและวัฒนธรรม ทำให้พวกเขามีเรื่องที่จะพูดคุยกันมากมายเรื่องราวของเบส และโชยก็ได้กลับมาสนุกสนานอีกครั้งแม้ว่าความรักที่เคยมีอาจจะหายไปแต่มีสิ่งที่สำคัญกว่านั้น คือมีเพื่อนที่เข้าใจและสนับสนุนอยู่ข้างๆกัน เบสและโชยเข้าใจว่าความรู้สึกของพวกเขาต่อกันมีค่ามากแม้ว่าความรักอาจจะไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้อีกต่อไปแต่ความเข้าใจและความเคารพต่อกันยังคงอยู่เขากลับมาเป็นเพื่อนที่ดีกันอีกครั้งและเรียนรู้จากกันว่าความรักไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันเสมอไปบางครั้งมันก็อาจจะหายไปแต่ความเข้าใจและความเคารพที่เรามีต่อกันจะอยู่เสมอไปในใจและจิตใจของเรา เบสและโชยเริ่มทำกิจกรรมร่วมกันมากขึ้น พวกเขาเริ่มเข้าใจและติดต่อสื่อสารกันอย่างสม่ำเสมอช่วงเวลาที่ทั้งคู่ใช้กับกันมีความสุขและมีความหมายแม้ว่าความรักที่เคยมีอาจจะหายไปแต่ความเข้าใจและความสนับสนุนที่พวกเขามีต่อกันยังคงอยู่ เบสกับโชยตัดสินใจที่จะเป็นเพื่อนกันอย่างเต็มใจ และไม่ให้ความรักที่เคยมีเป็นอุปสรรคในความสัมพันธ์ของพวกเขาพวกเขาเรียนรู้จากกันว่าความรักไม่จำเป็นต้องอยู่เพื่อให้ความสัมพันธ์เป็นไปอย่างดี สิ่งสำคัญคือความเข้าใจและความสนับสนุนที่แท้จริงที่พวกเขามีต่อกัน ชีวิตของเบสและโชยเริ่มเติบโตและเปลี่ยนแปลงไปพร้อมกับความเป็นเพื่อนที่มีความหมายของพวกเขาความรู้สึกที่พวกเขามีต่อกันอาจเปลี่ยนแปลงไปแต่ความรู้สึกของพวกเขาต่อสัมพันธ์นี้ยังคงเป็นสิ่งที่มีความเชื่อมโยงอยู่เสมอ เบสและโชยเริ่มเติบโตและเปลี่ยนแปลงไปพร้อมกับความเป็นเพื่อนที่มีความหมายของพวกเขาความรู้สึกที่พวกเขามีต่อกันอาจเปลี่ยนแปลงไปแต่ความรู้สึกของพวกเขาต่อสัมพันธ์นี้ยังคงเป็นสิ่งที่มีความเชื่อมโยงอยู่เสมอ ชีวิตของเบสและโชยก้าวเข้าสู่อีกช่วงใหม่ โชยได้มีโอกาสไปใช้ชีวิตในต่างประเทศส่งผลให้เขาได้พบประสบการณ์และมุมมองใหม่ๆที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาอย่างสิ้นเชิงในขณะเดียวกันเบสก็พัฒนาตัวเองในด้านอื่นๆและมองโลกในมุมมองที่แตกต่าง เมื่อโชยกลับมาจากการเดินทางเขาพบว่าเบสก็เปลี่ยนไปมากแต่ความสัมพันธ์ของพวกเขายังคงเป็นไปได้พวกเขาเข้าใจว่าความรักไม่ใช่เพียงแค่การอยู่ด้วยกันแต่มันยังเกี่ยวข้องกับการเข้าใจและความสนับสนุนต่อกัน ในที่สุดเบสและโชยตัดสินใจที่จะเป็นเพื่อนที่ดีกันอย่างเต็มใจและสร้างความสุขและความหมายในชีวิตของพวกเขาอย่างแท้จริง